หากคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวความรักที่ตื่นเต้นล่ะก็ไม่ใช่เลย เพราะที่จริงแล้วมันเป็นแค่ความเข้าใจผิดเท่านั้นเองปวดหัวจริงๆ ช่วยข้าหน่อยเถอะ โดยตัวละครหญิงขุนศึกเป็นนักรบที่เติบโตในเซียงซี เกิดมาพร้อมกับพลัง และความกล้าหาญที่ไม่ธรรมดา ขุนศึกเป็นอาชีพที่เน้นการโจมตีทางกายภาพอย่างแท้จริง โดยมีจุดเด่นที่ความทนทานสูง และการเอาตัวรอดที่สูง ท่านจะไม่มีวันรู้เลยว่าต้องใช้เวลานานขนาดไหนในการเอาชนะขุนศึก อย่าคิดว่าพวกเขามีแค่วิธีการป้องกันจากการโจมตีทั่วไป กับทักษะสกิลเลเวล100ของพวกเขาที่ทำให้ท่านจะถูกลดการป้องกันได้อีกด้วยนะ โดยชุดคอมโบทั้งหมดเมื่อท่านต้องเผชิญหน้ากับขุนศึกคือเสือพุ่ง ซึ่งจะทำให้ศัตรูที่พุ่งชนได้รับความเสียหายทางกายภาพ และยังมีโอกาสทำให้ศัตรูเกิดการ stun ด้วย หลังจากนั้นตามด้วยจานหลักอย่างเจ็ดสังหาร กระแสทำให้เกิดความเสียหายแก่เป้าหมายและศัตรูรอบข้าง พร้อมเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้ ถัดไปคือสกิลไม้ตายเลเวล70 กลอง สะเทือน จะลดการโจมตีของศัตรูรอบข้างอย่างมาก พร้อมกันนั้นยังเพิ่มความแม่นยำและเพิ่มการโจมตีแบบทะลุการป้องกันให้ตนเอง แค่โดนหมัดนี้ก็อาจจะหมดสติกลางอากาศได้เลยนะเนี่ย และอย่าลืมว่ามีโบนัสเพิ่มเติมสำหรับทักษะสกิลเลเวล100ด้วยนะ มังกรเขียวฆ่าที่จะทำการโจมตีศัตรูรอบข้างอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพจำนวนมาก และลดการป้องกันของศัตรูลงทำให้พวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวจริงๆทำให้เป็นเรื่องยากเหลือเกินสำหรับใครก็ตามที่ตั้งใจจะเผชิญหน้ากับอาชีพนี้ในสนามรบ Ghost Story โปเยโปโลเย ดาวน์โหลดเลยทั้ง PC iOS และ Google Play